เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่านี่ hand wash only นะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟ ไม่ได้นะ เขาเขียนไว้อยู่นะคะ นี่ข้างหลังจะเห็นหรือเปล่า มันเขียนไว้เลยว่า Universal นะคะ Illumination นะคะ แล้วก็เขียนว่า Universal Studio เลิศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขาตั้งมันนะคะ เป็นรองเท้า นะคะ แล้วก็เปิดด้านหลังนะคะ เปิดตรงนี้ เปิดด้านหลังไว้ใส่ป๊อปคอร์น ไว้ใส่ป๊อปคอร์นได้นะคะ เลิศเลิศน่ารักน่ารักนะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ ก็ มาได้นะคะที่ Universal Studio นะจ๊ะ ก็จะมีขายอยู่นะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Minion Shop นะคะ แล้วก็ความจริงมันมีขายตามรถเข็นป๊อปคอร์นก็มีนะคะ ตัวแบบนี้ นะคะ จะเอาหรือไม่เอาป๊อปคอร์นก็ได้นะจ๊ะ บอกแล้วราคาเท่ากันนะ 38 ดอลลาร์ สิงคโปร์นะคะ ไม่รู้เท่าไหร่ ไปตีเป็นเงินไทยเอาเองนะคะ ประมาณเอา25 บาทคูณไป <laughs> แต่มันน่ารัก ฉันรักเขานะคะ อย่าพกกลับไทยด้วยนะเธอ ไฮโซขนาดไหน นี่ยังไม่รู้เนี่ยพกขึ้นเครื่องจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ แต่เขาน่ารักนะคะ เขาน่ารักจริงๆ วันนี้อำลาไปพร้อมกับ ลูกโลกของ Universal นะคะติดิวติดิวติดิว นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตตัว bucket ใหม่นะจ๊ะวันนี้ bye bye แล้วจ้ะ See ya.